ในบางห้องสมุดมีพนักงานพิเศษที่ไม่พูดสักคำ แต่ฟังเก่งที่สุดในโลก เขาไม่ใช่บรรณารักษ์ ไม่ใช่ครู แต่คือเพื่อนสี่ขาที่คอยนั่งฟังด้วยหัวใจ
สุนัขบำบัดอย่างเขาไม่ได้มาสอนให้เด็กอ่านเก่งขึ้น แต่มาเพื่อให้เด็กๆรู้ว่า การอ่านไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่กล้าเริ่มต้นก็เพียงพอ
เด็กบางคนเคยกลัวการอ่านออกเสียง กลัวเสียงหัวเราะของเพื่อน กลัวคำผิด แต่เมื่อมีผู้ฟังที่ไม่ตัดสิน ทุกคำที่เคยสั่น ก็เริ่มชัดเจนขึ้นทุกครั้งที่อ่าน
กิจกรรมนี้เรียกว่า Read to a Dog อ่านให้สุนัขฟัง เริ่มจากห้องสมุดเล็กๆ ในอเมริกา แต่วันนี้แพร่ไปทั่วโลก เพราะเสียงอ่านของเด็กหนึ่งคน อาจกลายเป็นเสียงของความมั่นใจที่เปลี่ยนชีวิตได้
ในโลกที่เราถูกเร่งให้เก่งขึ้นทุกวัน เจ้าสุนัขเหล่านี้กลับมาสอนบทเรียนเรียบง่ายที่สุด ว่าการฟังก็มีพลังไม่แพ้การพูด
สุนัขในห้องสมุดอาจไม่เข้าใจทุกคำที่เด็กอ่าน แต่พวกเขาฟังด้วยหัวใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ทุกเสียงอ่านมีความหมาย เพราะบางครั้งการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากเพื่อน ที่แค่อยู่ตรงนั้นให้เราได้พูดออกมา